อ่ะมีคำถามจาก MTH มาอีกแล้วจ้ะ แฟนคลับกูตัวยง MTH จะถามคำถามทุกคนเงียบนะ กูจะตอบคำถามมัน กูอยากรู้ว่าคำถามมันคืออะไร MTH จะถาม ปัจจัยใด ผมมึงเงียบนะตั้งใจฟัง มึงอย่าเสียงดังโวยวาย ต้องใช้สมาธิอีนี่มันต้องจับผิดกูกูต้องตั้งใจต้องใช้ปัญญาทุกอย่างดึงมาในการตอบคำถามมัน ปัจจัยใด ที่คนนับถือศาสนาพุทธเริ่มน้อยลง แต่ ศาสนาอื่น หรือศาสนาเอทิส เริ่มเยอะขึ้น มันเกี่ยวกับเรื่องคำสอน ที่ไม่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจคนได้ ใช่ หรือไม่ครับ ตอบนี่เหมือนรายการเกมโชว์ไปทุกทีแล้วกูว่า จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย เริ่มเหมือนรายการเกมโชว์ไปทุกที ถามคำถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจัยใด ที่ทำให้คนนับถือศาสนาพุทธเริ่มน้อยลง แต่ กูว่าคำว่าแต่เนี่ย กูใช้คำว่าศาสนาอื่นแต่กูว่าน่าจะเป็นศาสนามันนะคนที่อยู่ใน YouTube จะเห็น กูว่าน่าจะหมายถึงศาสนามันว่าคนเยอะขึ้น แต่ศาสนาอื่น กับเอทิส คือคนไม่มีศาสนา เริ่มเยอะขึ้น มันเกี่ยวกับเรื่องคำสอน ของศาสนาพุทธ ที่ไม่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจคนได้ ใช่ หรือไม่ครับ ตอบ ถามแบบรายการเกมโชว์มาก ไม่ใช่จ้า ไม่ใช่หลักคำสอนศาสนาพุทธยึดเหนี่ยวจิตใจใครไม่ได้ มึงรู้ไหมว่าทำไมคนถึงเดินออกจากศาสนาพุทธรู้ไหม เพราะพระองค์ไม่เคยบังคับ ทุกคนเนี่ยทำตามความพอใจของตัวเองได้เลยแล้วรับผลจากการกระทำของตัวเอง มึงรู้ไหมว่าทำไมถึงไม่บังคับเพราะศาสนาพุทธแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานด้วยธรรม คือรู้อะไรรู้ในหลักสัจจะความจริงของโลก พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าพระองค์เป็นแต่เพียงผู้ชี้ทาง คนฟังเดินตามได้รับประโยชน์คนฟังไม่เดินตามแล้วแต่มึง ก็ไม่ได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจะน้อยลงผิดปกติไหมไม่ผิดปกติเป็นเรื่องปกติเพราะอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นแต่เพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นเธอจะเดินหรือไม่เดินเรื่องของเธอ แต่ในขณะที่ศาสนาอื่นเป็นไงบังคับทุกอย่าง บังคับทุกเรื่อง ศาสนาพุทธบังคับนะไม่บังคับ แล้วการที่พุทธศาสนาคนน้อยลงมีผลไหมไม่มีผล เพราะอะไรไม่มีผลต่อความจริง มึงจะเชื่อศาสนาไหนในโลกเยอะแค่ไหนก็ตามมึงก็หนีไม่พ้นสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน คนจะเดินออกจากศาสนาพุทธแค่ไหนพุทธจากประชาชนชุดจากคำพูด พุทธจากการใช้ชีวิตพุทธจากการมโนของพวกมึงกันเอง ก็ไม่มีผลต่อการกระทบต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรเพราะคำสอนของพระองค์คือสัจจะความจริงของโลก การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ มึงจะย้ายไปศาสนาไหนการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ยังคงเป็นความทุกข์สำหรับมึงไปตลอดชั่วกาลยาวนาน เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้มึงก็ยังเป็นพุทธเหมือนเดิม เพราะอะไรพุทธคือความจริง มึงจะย้ายไปคนเป็นคนไม่มีศาสนา มึงก็หนีพุทธไม่ได้เพราะพุทธคือความจริง ความจริงกับพุทธคือเรื่องเดียวกัน มึงจะย้ายไปกี่ศาสนามึงก็หนีความจริงของพุทธศาสนาไม่ได้ เพราะศาสนาพุทธคือศาสนาแห่งความจริง มึงหนีความจริงยังไงล่ะดีได้ไหมล่ะ เกิดมามึงต้องแก่มึงต้องเจ็บมึงต้องตายมึงย้ายศาสนาขนาดไหนมึงก็หนีไม่ได้การหนีไม่ได้แบบนี้เรียกว่าหนีศาสนาพุทธไม่ได้ หนีพุทธะไม่พ้นเพราะอะไรพุทธะแปลว่าผู้รู้ตื่นผู้รู้เบิกบาน มึงจะรู้มึงจะไม่ตื่นกูไม่รู้แต่มึงต้องเดินตามเหตุตามปัจจัยนี้ เกิดแก่เจ็บตาย พัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก เศร้าหมองเสียใจ ร้องไห้ล่ำไรลำพันคับแค้นใจ มึงหนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่พ้น มึงทำแบบไหนผลจากการกระทำได้แบบนั้น พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้มึงรักษาว่าเฮ้ยอย่าไปจากศาสนาพุทธนะต้องช่วยกันรักษา ให้คนเนี่ยอยู่เยอะๆมากองกันเยอะๆจำนวนประชากรศาสนาพุทธต้องมากๆนะ ไม่เคยสอน แล้วไม่ให้ทำด้วย ให้ปล่อยไปตามอินทรีย์บารมีปล่อยไปตามเหตุและปัจจัยของแต่ละคน ใครมีปัญญาจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ใครขาดปัญญาปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งวิบากแห่งกรรมของเขา ศาสนาพุทธไม่เคยมานั่งให้คนมารวมตัวกันโอ้ยพุทธศาสนาฉันมีจำนวนมากที่สุดในโลก ไม่จำเป็นจ้ะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแล้วไม่ให้ทำด้วย เข้าใจใหม่นะจ๊ะ กูตอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นศาสนาใดก็ตามในโลกหรือคนที่จาบจ้วงในศาสนาพุทธคนใดก็ตามในโลก ที่คิดว่าศาสนาพุทธเนี่ยกำลังสอนศาสนาเพื่อให้คน มีศาสนาพุทธจำนวนมากที่สุดในโลกไม่ใช่จะเข้าใจผิด ศาสนาพุทธต้องการสอนความจริงให้คนได้ยินได้ฟังมากที่สุดในโลก แต่ส่วนเขาจะเชื่อ จะยอมรับตามความเป็นจริงได้ไหมเรื่องของเขา ยอมรับได้ประโยชน์ตกแก่เขาไม่ใช่ตกแก่ศาสนาพุทธไม่ใช่ตกแก่ตัวผู้บอก ได้แก่ใครได้แก่เขาเอง อาจารย์บอกว่า น้ำสะอาดหรือน้ำแร่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใครเชื่อจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ใครไม่เชื่อก็ไม่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ เกี่ยวอะไรกับผู้พูดไหมไม่เกี่ยวเพราะอะไรผู้พูดทำของตัวเองอยู่แล้ว เขากินอยู่แล้วเขาจึงบอกต่อว่ามันดี เมื่อบอกแล้วจะฟังไม่ฟังแล้วแต่เขาเพราะอะไรกูไม่ได้ต้องการสาวก กูไม่ได้ต้องการคนมานั่งกราบไหว้บูชากูต้องการให้ตัวมึงได้รับประโยชน์ถ้ามึงไม่อยากได้รับประโยชน์แล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเลย กูไม่ได้ต้องการจำนวนเยอะพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องมากมายมหาศาลคนมาแห่มาล้อมกันรู้กันหมดดึงศาสนาอื่นมา ไม่ พุทธศาสนาไม่เคยดึงใครออกจากศาสนาพระองค์บอกว่าการบรรลุธรรมหรือการสอนธรรมะของพระองค์ไม่ได้มีเจตนาเพื่อล้มหรือทำลายศาสนาใด แต่มีเจตนาด้วยความเมตตาสงสารที่สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกเนี่ยยังต้องเวียนตายเวียนเกิดทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏสงสารพระองค์จึงมีความเมตตาสั่งสอนต่อสัตว์เหล่านี้ เพื่อให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายหรือการเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏ พระองค์จึงทรงสอนธรรมนี้ด้วยความเมตตาไม่ใช่เพื่อการตั้งศาสนาให้ยิ่งใหญ่ ต่างจากศาสนาอื่นต้องการให้ศาสนาของตัวเองยิ่งใหญ่ ศาสนาพุทธไม่ได้ต้องการให้ศาสนายิ่งใหญ่แต่ต้องการให้คนได้ยินได้ฟังตามความเป็นจริงและยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้การยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้เรียกว่ารู้เห็นตามจริง การรู้เห็นตามจริงเรียกว่าอริยสัจสี่ รู้เห็นตามความเป็นจริงเรื่องทุกข์รู้เห็นตามความเป็นจริงเรื่องเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์รู้เห็นตามความเป็นจริงการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์รู้เห็นตามความเป็นจริงวิธีการดับไปโดยไม่เหลือของความทุกข์ นี้เรียกว่าการรู้เห็นตามความเป็นจริง ชัดเจนนะกูตอบชัดเจนมาก กูก็ตอบ มันเป็นการแสดงว่ากูไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร แม้มึงจะป่วนกูแค่ไหนถ้ามึงถามดีมีประโยชน์กูก็ตอบดีมีประโยชน์ แค่นั้นเลย